น้องแม่น้อยจะเฮ็ดเอ่อปลาทูย่างซีอิ๊วนะคะมื้ออื่นมื้อนี้พอดีได้ซื้อมาจากร้านแขกแล้วมาละลายก็เลยสิหมักไว้นะคะมันแลงแล้วมื้ออื่นเช้าจั่งสิกินถ้าหากว่าพี่น้องจะเฮ็ดก็ใช้เวลาหมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีก็เอาไปย่างได้หรือว่าชั่วโมงนึงนะคะแต่มื้อนี้มันได้ปลาทูมาก็เลยสิหมักไว้เลยนะคะปลาทูเฮาล้าง บังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำตาลแป๊บนึงนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ นิดหน่อยค่ะให้มันมีรสชาติ พริกไทยป่นนะคะเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวก็ได้ได้จ้ะเด้อ ซีอิ๊วดำจ้ะ บ่ต้องมากนะคะ เอาสีมันนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสจ้ะ เกลือนิดหน่อยนะคะอย่ามากนะคะเพราะว่ารสดีก็เข้มแล้ว ซอสปรุงรสก็เข้มแล้วแต่เราเพิ่มความความเข้มลงไปเพื่อให้มันเข้มข้นเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ จากนั้น มือล้างมาแล้วนะคะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าน้ำซอสให้เข้ากันนะคะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับคนเฮ็ดยามคืนเหมือนแม่น้อยเนาะถ้าสำหรับพี่น้องที่ เฮ็ด แล้วก็สิกินเลยช่วงครึ่งครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนี่เอาไว้ข้างนอกก็ได้จ้ะหมักให้มันเข้าเครื่องนิดหน่อยแล้วก็เอาไปย่าง บางคนอาจสิใส่กระดาษฟอยล์ก่อนแล้วก็เอาไปย่างมันจังสิบ่ไหม้ลางคนก็เอาสิเข้าเตาอบเนาะค่ะเปิดไฟบนรางก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้ามันเข้ากันจังซี่เสร็จค่ะ ปล่อยทิ้งไว้จังซี่แหละค่ะเดี๋ยวมันก็จะซึม สำคัญคือเฮานวดนวดมันแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เพื่อให้มันเข้าเครื่องนะคะเนี่ยค่ะมันก็จะแทรกเข้าไปตาม ตามช่องเดี๋ยวทิ้งไว้มันก็นัวพอดีนะจ๊ะเดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้อยมาแม่น้อยก็จะมาย่างให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ ลาก็สิเอาไปย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันหลังจากย่างเสร็จนะจ๊ะแม่น้อยเปิดไฟบนรางสองร้อยนะคะย่างแป๊บเดียวปลาทูมันแป๊บเดียวก็สุกนะคะ นะคะเปิดไฟบนล่างสองร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะย่างแล้วเดี๋ยวย่างเสร็จแล้วจะเอาให้ดูนะคะ และนี่ก็คือน้ำที่เฮาหมักปลาทูไว้นะคะน้ำซีอิ๊วที่เฮาหมักปลาทูไว้แม่น้อยก็ต้มอุ่นมันนะคะเฮ็ดน้ำราดนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงจ้ะ เพิ่มน้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มันพอดีก็เฮาราดตัวปลาทูด้วยจ้ะเนาะราดให้มันเป็นน้ำซอสนะคะวันนี้ปลาทูเฮาบ่ต้องอันบ่ต้องมีน้ำซอสก็ได้แต่ว่าอันนี้แม่น้อยจะราดไปเลยบ่ต้องหาน้ำจิ้มให้ยากวุ่นวายนะคะ เพิ่มความแซ่บเข้าไปก็ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ ในนี้มีรสดีแล้วเราบ่จำเป็นต้องใส่เพิ่ม ใส่น้ำมันหอยเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ อ่า คนค่ะ คนค่อยชิมนะคะ ให้มันได้รสชาติ เติมน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ให้ออกกลมๆนะคะ ออกหวาน หวานเข้ม เปรี้ยว ให้ได้รสชาติครบครบรสนะ ผสมให้มันเรียบร้อยก่อนค่ะ ให้มันเดือดเท่าจะได้โฮเครื่องมันผสมเข้ากันได้แล้วเราก็จะชิมนะคะ ส่วนพริกสด ขิง แล้วก็กระเทียม เราหั่นไว้แล้วนะจ๊ะ ชิมให้มันได้รสก่อน อืม ขาดเค็มไปนิดนึง หวานได้เปรี้ยวได้ นี่จ้ะ ซอสปรุงรสนิดเดียวพอค่ะ เรียบร้อย ตักราดแล้วก็เอาผักโรยนะคะ รอปลาทูสุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปราดกันจ้า เสร็จแล้วนะคะสำหรับปลาทูย่างซีอิ้วราดซอสเห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินบ่จ๊ะ สะดวกสบายบ่ต้องหาน้ำจิ้มเนาะจ้ะบ่ต้องหาแจ่วเพิ่มนะคะ ปลาทูอ่าปลาทูย่างซีอิ้วราดซอสก็เมนูง่ายๆวิธีเฮ็ดกันอ่าวิธีการเฮ็ดก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะจ้ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เพื่อเป็นหนึ่งเมนูสำหรับพี่น้องที่จะเฮ็ดสู่ลูกเต้าลูกหลานสามีภรรยาเนาะค่ะได้กินกันได้ซิมกันเนาะจ้ะอ่ะมาดูกันใกล้ๆตรงนี้เห็นไหมคะสีสันน่ากินไหมเอ่ยลองไปทำดูนะคะหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจากใจแม่ย่ายน้อยเหมือนเดิมจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ